เม็ดแตนหมู อัณฑะ กระเจียวตุ๊ด ใบกัญชา เนื้อหมูไงสัตว์ ไข่ ผงซักฟอก เนย อสุจิ กูไปนั่งสมาธิมาเมื่อวาน ทำอะไรต้องใจเย็น แต่มันทำยังไงวะกูทำไม่เป็น มองควยไร ยุบหนอ พองหนอ ต่อไปนี้คือการหั่นหมูแบบชาวร็อก เอาใส่จานแล้วค่อยๆปรุง เข้าใจไหม ระหว่างที่เรารอก็อย่ามัวแต่เสียเวลา ตอกไข่ไง ไอ้สัส เทลงไป แล้วขยี้ คนให้เข้ากัน ราดลงไปดิ จะรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอ ลืมสิ่งนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด อร่อยสัตว์ <laughs> เชิญรับมาแดกกันได้แล้วไอ้พวกเวร